นี่คืออ่างเก็บน้ำบ้านอ่าง ตำบลนาตาลเด้ นี่แหละคือคาเฟ่พี่ตึม บ้านอ่าง ตำบลนาตาลนะ มื้อนี้ตอนแลงใกล้ค่ำได้ ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวในนี่เนาะ ในอ่างเก็บน้ำนี่ สิค่ำบ่ได้ผู้ข้ามาเนาะ มาจากวัดปู่มุนีพุ้นได้ มาจากวัดปู่มุนีแล้วเลยแวะรีวิวคอนเทนต์อยู่ในนี้ ว่าง่ายนี่ พาผู้ติดตามมาเบิ่งอันทิวทัศน์แสงสีระยิบระยับใกล้สิค่ำ ในคาเฟ่ของพี่ตึม บ้านอ่าง ตำบลนาตาล หรือว่าอันอ่างเก็บน้ำห้วยหินตาด ว่าง่ายนี่ อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาด กำลังสิค่ำ ตะเว็นก็ตกแล้วแหละ ตะเว็นก็ได้ บ่เห็นตะเว็นแล้วล่ะ แดงๆ แล้วเหลียวไป โอ้ เป็นแดงๆ ตะเว็นเหี่ยแล้ว ตะเว็นบ่เห็นแล้ว แต่ผู้ข้าป๋าทองคำเขายังบ่เมือ ยังรีวิวอยู่ในอันนี้แหละ ในอ่างเก็บน้ำบ้านอ่าง ตำบลนาตาลเนี่ยนี่ บริเวณนั้นคาเฟ่พี่ตึม ยังยืนเว้าอยู่ในคันคูเขื่อนนี่ ว่าง่าย บรรยายอยู่ไงนี่ บรรยายเรื่องอันคาเฟ่เพิ่น ไฟกำลังเฮือง ไฟกำลังออก มันค่ำเนาะ มันค่ำแล้วก็ไฟแสงสีเพิ่นก็ยิบระยับแล้ว คำคาเฟ่เพิ่น ว่าง่าย หม่องนี้ไผอยากมากินอาหารตามสั่งต้องมาพี่ตึมคาเฟ่ อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาด บ้านอ่าง ตำบลนาตาลนะ ไฟเพิ่นก็เริ่มเฮืองขึ้นได้ผู้ ค่ำมันค่ำแล้วเนาะ ไฟก็เริ่มเฮืองขึ้นแล้ว ผู้ข้าก็ได้บรรยากาศมาถ่ายแสงสีเพิ่นได้ผู้ยิบระยับ ในคาเฟ่พี่ตึม บ้านอ่าง ตำบลนาตาล ใกล้ค่ำมื้อนี้ ผู้ข้ามารีวิว พุ้นได้แขกเพิ่นก็มีเด้อปุ๊ ไกลๆ รถยนต์จอดเด้ สองสามคันพุ้นละ เขาเจ้ามานอนตามเบิ่งแล้ว เขาเจ้ามานอนพักแรมนะหั่น ทางพุ้น ส่วนทางพุ้นแล้ว เหลียวเบิ่งแต่ไกลเนาะ มันไกล โทรศัพท์ข้าก็รุ่นนี้มันบ่ปานใด เรื่องซูมก็บ่ปานใดเด้ ถ้าเป็นไอโฟนเครื่องหนึ่งนั่นสิซูมได้ไกลอยู่ แต่ผู้ข้ามีสองเครื่องเนาะ ก็เลย ตัวนี้บ่ปานใด ตัวนี้บ่แม่นไอโฟน มันเลยซูมมาบ่ใกล้บ่ได้ ว่าง่าย ซูมไกลแล้วมันก็สิลาย ว่าง่าย รุ่นนี้มันบ่แม่นรุ่นมาตรฐานปานใด ว่าง่ายนี่ หารุ่นไอโฟนนี่ไกลก็ซูมมาได้อยู่ ถ้าใกล้ก็ได้ ไกลก็เป็นใกล้ ว่าง่ายนี่ ผู้ข้าก็ยืนถ่ายทำเว้าอยู่ในอันหลังเขื่อนอ่างเก็บน้ำนี่แหล้วนี่ เวลาใกล้ค่ำมันถ่ายทำแสงสีหยาบหยาบอยู่ในอันคาเฟ่พี่ตึม มันยังบ่ค่ำคักปานใด ถ้าแม่นค่ำคักกว่านี้ แสงสีก็สิเฮืองกว่านี้ ว่าง่าย นี่กำลังเริ่ม แสงสีกำลังเริ่มเห็น ว่าไฟเพิ่นหากเปิดนี่ ไฟคาเฟ่พี่ตึม ไผจะมาเที่ยวมาชมมาที่นี่ คาเฟ่พี่ตึม บ้านอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย